รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงเดือนมกราคมปีสองห้าหกแปดนะครับในคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกของปีสองห้าหกแปดอาจารย์ก็ขอถือโอกาสกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่สองห้าหกแปดนะครับเชื่อว่าทุกคนก็มีความคาดหวังว่าปีสองห้าหกแปดนี้จะเป็นปีที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในทุกๆด้านก็ขออวยพรให้ทุกคนเนี่ยสำเร็จสมปรารถนาทุกประการนะครับอาจารย์ได้ทำคลิปสุดยอดคนดวงดีประจำปีสองห้าหกแปดมีสี่ลัคนาที่จะเป็นคนดวงดีเกรด เอ บวกนะทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วใครยังไม่ได้ดูก็รีบไปกดดูที่คลิปแนะนำท้ายคลิปนี้ส่วนในเดือนมกราคมนี้นะครับถือว่าเป็นเดือนที่พิเศษเนื่องจากมีดาวศุภเคราะห์มีการขยับปรับเปลี่ยนหลายดวงเลยทีเดียวโดยเฉพาะดาวพุธนะมีการโคจรเสิร์ชเสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากดาวพุธเนี่ยก็เป็นตัวแทนของการสื่อสารการเจรจาการค้าขายย้ายไปถึงสามราศีเลยทีเดียวแล้วก็ยังมีดาวศุกร์นะครับซึ่งเป็นตัวแทนของความสุขของการเงินก็จะมีการเสิร์ชเสิร์ชคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากด้วยดาวอาทิตย์เป็นต้นกำเนิดของชีวิตในการย้ายราศีนะครับและก็ยังมีดาวเกตที่มีการย้ายราศีในช่วงสิ้นเดือนการย้ายราศีของดาวทั้งหมดนี้นะครับก็จะส่งผลดีให้กับหลายๆลัคนาเลยทีเดียวและใครที่อยากจะเสริมความมงคลให้กับตัวเองนะครับอาจารย์แจกหนังสือสวดมนต์เป็นบทสืบชะตาใหญ่สำหรับสะเดาะเคราะห์ส่งเสริมดวงชะตานะมีมนต์คาถามีพุทธมนต์ที่พระเจ้าตรัสสอนเทวดาที่กำลังจะหมดอายุไขนะครับแล้วก็ยังมีภาพบรมครูหลวงปู่โลกอุดรแจกไปด้วยซึ่งตรงนี้อาจารย์จะมีนำสวดเจริญพุทธมนต์ทุกวันทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับก็มาสวดมนต์พร้อมกันได้แล้วก็จะมีสนทนากันในเรื่องของการปฏิบัติฝึกกรรมฐานไม่ว่าจะเป็นสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานหรือมาสอบถามเรื่องเล่าโลกทิพย์ต่างๆเรื่องของโหราศาสตร์น่ารู้ก็สามารถมาสนทนากันได้ทุกวันนะครับทุ่มครึ่งเป็นต้นไปและใครอยากได้หนังสือสวดมนต์ติดต่อขอรับกันได้นะครับลัคนาธนูมกราคมสองห้าหกแปดนะครับชาวลัคนาธนูเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัสนะครับตอนนี้ดาวพฤหัสเนี่ยยังโคจรเดินถอยหลังอยู่นะอยู่ที่เรือนอริตรงนี้จะส่งผลให้ชาวลัคนาธนูเนี่ยครับอาจจะต้องรอคอยอะไรบางอย่างบางคนรอคอยความสำเร็จบางอย่างอย่างตั้งอกตั้งใจเลยทีเดียวอยากจะขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงชีวิตไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับข่าวดีก็คือในเดือนมกราเนี้ยจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงสู่ความสำเร็จสมปรารถนาเลยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่สองมกราคม ดาวพุธโคจรเสิร์ชนะเสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็ว แล้วดาวพุธเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการเจรจา connection ต่างๆนะครับพอโคจรเสิร์ชเนี่ย ย้ายราศีเข้าทับลัคนาเลย ตรงนี้โดดเด่นมากจะส่งผลดีให้เกิดความก้าวหน้านะครับเกิดทิศทางการเปลี่ยนแปลงเกิดกัลยาณมิตรเกิดหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจามาเกื้อกูลสนับสนุนเกิดการเจรจามากขึ้นเกิดความสำเร็จวาจาจะเป็นมหาลาภนะครับ สิบสี่มกราคมดาวอาทิตย์โคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนการเงิน โดดเด่นมากๆเลยเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวต้นกำเนิดของชีวิตที่จะชาร์จพลังงานให้กับดาวดวงอื่นนะพอย้ายเข้าสู่เรือนการเงินและยังได้ตำแหน่งคุณภาพทางโหราศาสตร์นะครับเป็นถึงจุลจักรอีกด้วยตรงนี้จะส่งผลดีในเรื่องการเงินนะตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยมีโอกาสได้โชคลาภมีโอกาสได้ความสำเร็จทางการเงิน บางคนได้เม็ดเงินจากอาชีพเสริมรายได้เสริมบางคนได้เงินจากการสนับสนุนของผู้ใหญ่บางคนได้เงินกู้บางคนได้เงินนายหน้าอะไรต่างๆตรงนี้โดดเด่นมากๆนะครับและใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะก็จะมีโอกาสดีๆในการเสี่ยงโชคอีกด้วยนะครับยี่สิบมกราคมดาวพุธโคจรเสิร์ชอีกครั้งหนึ่งและเข้าไปร่วมกับดาวอาทิตย์อีกโอ้โหไปอยู่ในเรือนการเงินอีกโดดเด่นมากๆเลยตั้งแต่ยี่สิบมกราคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับถือว่าสภาวะทางการงานสภาวะทางการเงินของชาวลัคนาธนูเนี่ยจะโดดเด่นมากๆเลยจะมีวาจาเป็นมหาลาภมี connection มีผู้สนับสนุนนะครับงานสร้างเงินเงินสร้างงานมีความสำเร็จในดวงชะตาโดดเด่นอย่างมากนะครับมีทิศทางที่ดีมีความสบายอกสบายใจและจะเป็นจุดเริ่มต้นนะสิ่งดีๆของปีสองห้าหกแปดนะจะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปตั้งแต่ยี่สิบมกราเนี่ยนะครับจะเป็นความมั่นอกมั่นใจความภาคภูมิใจสบายอกสบายใจทีเดียวนะครับส่วนใครที่มีความกังวลเรื่องดวงชะตาของตัวเองนะครับอาจารย์ก็แนะนำต้องตรวจสุขภาพดวงประจำปีนะครับต้องเช็คดวงส่วนตัวเนื่องจากว่าคลิปที่อาจารย์ทำในทุกๆเดือนเนี่ยเป็นดาวจรนะดาวจรคือดาวที่เคลื่อนที่จริงๆบนท้องฟ้านะครับอาจจะยังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคน ถ้าดาวจรไปตรงกับดาวในชะตากำเนิดสิ่งที่อาจารย์พยากรณ์ไปในคลิปเนี่ยนะครับก็จะตรงเลยถ้าใครรู้สึกไม่มั่นใจเนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่าดาวในชะตากำเนิดของเราเนี่ยโคจรอยู่แบบไหนนะครับตรงนี้ต้องเช็คดวงส่วนตัวนะก็สามารถติดต่อมาตรวจสุขภาพดวงประจำปีกันได้นะครับ
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลก ใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยันสิบปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line at OpenDao
ท่านใดอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับ อาจารย์มีกลุ่ม Open Chat นะครับ เป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ สามารถกดที่ลิงก์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ยี่สิบห้า มกราคม ดาวอังคาร โคจรเดินถอยหลัง ข้ามราศีเข้าสู่เรือนปัตตนินะครับ ดาวอังคารเนี่ยก็เป็นเจ้าเรือนปุตตะ เป็นเจ้าเรือนวินาศนะครับ พอย้ายเข้าสู่เรือนปัตตนิ ปัตตนิก็หมายถึงหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจานะครับ อันนี้ก็จะโดดเด่นมากๆเลย จะได้รับการสนับสนุนจากกัลยาณมิตร คนเข้ามาช่วยเหลือ มีหุ้นส่วนเข้ามาช่วยเหลือ เป็นไปในทิศทางสมประโยชน์ มีความสำเร็จสมปรารถนา ทั้งการงานการเงินมากขึ้นทีเดียวนะครับ ยี่สิบแปด มกราคม ดาวศุกร์โคจรเสิร์ช เสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ เข้าสู่เรือนพันธุ พันธุก็หมายถึงหน้าที่การงานต่างๆ หมายถึงบ้านรถทรัพย์สินอย่างเงี้ยนะครับ พอดาวศุกร์โคจรเข้าไปเนี่ย ดาวศุกร์เป็นตัวแทนของการเงิน เป็นตัวแทนของความสุข พอเข้าไปแบบนี้ และยังได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์นะครับ เป็นถึงมหาอุดอีก โอ้โห มหาอุดเนี่ยก็จะเป็นจุดส่องสว่างที่สุดของดวงชะตา จะส่งผลดีให้ชาวลัคนาธนูนะ ไม่ว่าจะทำการสิ่งใด จะนำพาสู่ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองทีเดียวนะครับ สามสิบ มกราคม ดาวเกตโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนการงาน ดาวเกตเนี่ยก็เป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นตัวแทนของแรงกระตุ้นต่างๆ การขับเคลื่อนนะครับ จะส่งผลดีให้การงานของชาวลัคนาธนูเนี่ยเกิดการขับเคลื่อนเดินหน้าอย่างเต็มกำลังเลย ตั้งแต่สิ้นเดือนมกราเป็นต้นไป เกิดความสำเร็จสมปรารถนาตามแผนงานที่วางไว้ดีเจริญรุ่งเรืองทีเดียวนะครับ เลขมงคลประจำเดือนนะครับ เก้า สี่ หก ห้า สาม ฤกษ์มงคลประจำเดือนนะครับ อาจารย์เตรียมไว้ให้หมดแล้วนะ ฤกษ์มงคลไม่ว่าเป็นฤกษ์ออกรถ ฤกษ์สู่ขอ ฤกษ์ยกเสาเอกเสาโท ฤกษ์สมัครงานต่างๆ เตรียมไว้ให้หมดแล้ว อยู่ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต นะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามชมคลิปของอาจารย์ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วไปกดปุ่มกระดิ่งนะครับ ติดตามเอาไว้ด้วย เวลาที่อาจารย์ลงคลิปอะไรเนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนให้เรารู้ได้ทันที ใครอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับ อาจารย์มีกลุ่ม Open Chat เป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับไปกดที่ลิงก์กลุ่ม Open Chat แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้อาจารย์มีไลฟ์สดนะครับทุกวันทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับเข้ามาสนทนากันมาพูดคุยกันเรื่องเล่าโลกทิพย์ธรรมะปฏิบัติต่างๆสอบอารมณ์ธรรมะปฏิบัติต่างๆแล้วอาจารย์ก็จะนำสวดมนต์นะครับเจริญพุทธมนต์สืบชะตาใหญ่เลยเป็นพุทธมนต์ที่พระเจ้าตรัสสอนแล้วก็นำขอขมากรรมของโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรนำอธิษฐานจิตเบิกบุญให้มาช่วยเราด้วยใครที่สนใจก็เข้ามาติดตามพูดคุยกันได้นะครับ